วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณแม่ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลได้ชัดเจนนะคะ หายจากอาการปวดเข่านะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อมูลนามสกุลชิดเชื้อค่ะ
อ่าคุณแม่มูลนามสกุลชิดเชื้อนะคะ คุณแม่อายุกี่ปีคะ
เจ็ดสิบหกปีแล้วค่ะ
อ๋ออายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ
แล้วก็คุณแม่รู้จักผลิตภัณฑ์ดีบูนจากช่องทางไหนคะแม่
รู้จักทาง YouTube ค่ะ
อ๋อเห็นเขาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ทานแล้วหายในช่องทาง YouTube คุณแม่ก็เลยอ่า
ก็เห็น
สั่ง
มันทางเดียวกันก็เลยสั่ง
อ๋อเป็นเหมือนกันอาการเหมือนกันก็เลยลองสั่งมาทานดูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่คุณแม่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะอ่าคุณแม่มีอาการปวดบริเวณไหนบ้าง
ปวดเข่าแล้วก็ปวดหลังเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋อปวดเข่านี่เป็นหัวเข่าทั้งสองข้างเลยไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
ค่ะมีเสียงกรอบแกรบไหม
ขึ้นบันไดไม่ได้ดังดังแรงมากเลย
อ๋อแล้วขึ้นบันไดไม่ได้ด้วยนะคะแล้วตรงหมอนรองกระดูกทับเส้นนี้ก็คือปวดร้าวลงมาตั้งแต่สะโพกลงมา
แล้วก็พอชาขา
อ๋อค่ะหลังจากทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วคุณแม่เห็นผลลัพธ์แบบไหนบ้างคะ
ก็มันเห็นผลแต่กล่องแรกอ่ะค่อยๆหายไปเรื่อยๆจนไอ้ที่หลังปวดนี่ก็ไม่ปวดนะ
อ๋อก็คืออาการที่ว่าปวดตามหมอนรองกระดูกหรือว่าหัวเข่าเนี่ยมันคลายออกให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ
จ้ะ เสียงดังก็ไม่มี
ค่ะแล้วแม่ทานไปกี่กล่องคะถึงไม่มีอ่าเห็นเห็นผลได้ชัดเจน
กล่องแรกมันซองมันสิบซองใช่ไหมสองสองกล่อง
หนึ่งกล่องมีห้าซอง
ใช่สองซองกับ
แม่ทานไปสองกล่อง
เอ เป็นแคปซูลน่ะ
อ๋อก็คือตอนที่แม่สั่งซื้อมาแม่สั่งซื้อแบบชนิดผงมาสองกล่องแล้วก็แบบแคปซูลหนึ่งกล่องใช่ไหมคะแต่ว่าทานเห็นผลได้ตั้งแต่แบบผงหนึ่งกล่องก็คือมีห้าซอง
ใช่ ค่ะ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะ แล้วได้ข่าวว่าทานหายแล้วคุณแม่ไปแนะนำเพื่อนบ้านนะคะคุณแม่ไปแนะนำใครบ้างคุณแม่ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็มีช่างทองซ่อมทีวีซ่อมตู้เย็นอยู่ปากซอย
อ๋อ
เขาบอกเขาปวดก็เลยสั่งมาก็แบ่งให้เขา
อ๋อ
ไปกล่องนึงแล้วเขาก็เอาไปให้ผู้หญิงอีกคนนึงเขาชอบไปวัดเขาบอกว่ากราบพระไม่ได้
อ๋อ อ๋อคือนั่งพับเพียบกับพระไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วแม่ก็ให้ดีบูนไปกี่กล่อง
จ้ะ ก็ให้ให้ไปกล่องนึงมันมีห้าซองก็เลยเอาไปให้อีกซองอีก ซองนึงเป็นหกซอง
อ๋อได้เป็นหกซองแล้ว
ก็แบ่งกันกิน
แล้วอาการดีขึ้นได้ชัดเจนใช่ไหมคะแม่
เขาบอก ถามเขาบอกเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าดีขึ้นแต่ไม่มีตังค์เขาบอกว่าโทรสั่งเองนะเออเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้เวลามีไม่ต้องไม่เอาคือฉันทำบุญ
อ๋อ อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะ
สั่งมาทีหลังก็เอาให้เขาอีก
ก็ อ๋อมามาอีกก็คือเอาให้อีกใช่ไหมก็คือแม่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีบูนก็คือเห็นว่ามีอาการปวดเหมือนแม่แม่ก็เลยแนะนำให้ทานดีบูนนะคะแต่ว่าเขาไม่มีสตังค์ซื้อแม่ก็เลยอ่าแบ่งให้เขาไปทานฟรีๆใช่ไหมคะแม่
เอาให้อีก จ้ะ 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 จ้ะ
ค่ะจำได้ว่าแม่โทรไปอ่าโทรไปสั่งซื้อกับพรเนี่ยประมาณห้ารอบค่ะ
ก็ยังเบอร์เบอร์อื่นอีกไม่รู้เป็นใคร
ก็คือทั้งหมด อ๋อเบอร์อื่นก็ยังมีสั่งอีกเนาะ
แต่บริษัทเดียวกัน
ค่ะก็คือทั้งหมดเนี่ยก็คือแม่เอาไปแบ่งให้กับ
คนอื่นกิน
คนอื่นทานด้วยใช่ไหมคะอู้สุดยอดมากๆเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
จ้ะ
ถ้าถามความความพึงพอใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คุณแม่พึงพอใจขนาดไหนคุณแม่
ถ้าท่าน มีคะแนน
อ๋อ
เต็มร้อยก็ให้เต็มร้อยเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะอ่าถ้ามีคะแนน
เพราะเราได้ผลมาแล้ว
มีคะแนนเต็มร้อยคุณแม่ก็ให้เต็มร้อยนะคะสุดยอดมากๆเลยน่ารักมากค่ะคุณแม่ คุณแม่คิดว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคากับที่แม่จ่ายไปไหมมันแพงไปไหมแม่
มันแพงมันก็คุ้มค่ามากๆมันได้ผล
มันคุ้มค่ามันทานแล้วมันได้ผลจริงนะคะ
มัน มันได้ผล
แล้วก็ทานแล้วหลังจากที่แม่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนอีกตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะก็คือหายตั้งแต่โน่นมาเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อ่าก็คืออาการหมอนรองกระดูกทับเส้นหัวเข่าเสียงกรอบแกรบมียังไหมยังมีไหมแม่เสียงกรอบแกรบโอ้โห
ไม่มีแล้วไม่มีตั้งแต่กล่องแรกเลย
อ่าเสียงดังกรอบแกรบในหัวเข่าก็หายไปด้วยนะคะไม่มีแล้วนะคะ
ใช่
สำหรับผู้ที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าอาการเหมือนแม่แม่จะแนะนำให้เขาทานดีบูนยังไงบ้างแม่
ก็บอก ไม่ไม่ต้องไปฟังเขาว่าจะเป็นนายหน้าหรืออะไรให้มามาถามตัวฉันก่อนก็ได้ว่าจริงๆไหมหายจริงไหมแล้วก็ช่างทองที่ซ่อมทีวี
อ๋อ ค่ะ อ๋อที่แม่ได้แนะนำให้เขาทาน
อยู่ที่ปากซอยที่ให้ให้แบ่งให้เขากินน่ะเขาหายจริงหรือเปล่าให้ไปถามเลย ตัวนี้ ถ้าอยากจะกินเนี่ย
ค่ะ
อันนี้แพงแต่มันได้ผล ไม่มีการโฆษณาไม่มีไม่มี
แม่ไม่ได้เป็นหน้าม้าใช่ไหมไม่ได้ว่าจ้างมาใช่ไหมแม่
ไม่ได้เป็นหน้าม้า ใช่
ค่ะ อ่าก็คือคุณแม่อยู่ที่อำเภอบึงสามพันนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะตอนนี้พวกเราก็มาสัมภาษณ์คุณแม่ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วก็เห็นผลลัพธ์ได้ชัดเจนขอให้ผลิตภัณฑ์ดีบูนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะผู้ที่มีอาการดังกล่าวสามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ที่โชว์หน้าจอได้เลยนะคะวันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเรานะคะแล้วก็หนูขอให้สุขภาพคุณแม่แข็งแรงตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแม่